เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สำหรับโจทย์ชุดนี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยข้อสอบ IJSO คณิตศาสตร์นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับหรือเป็น IJSO ครั้งที่ สิบเอ็ด ข้อสอบเหมือนเดิมนะครับมีอยู่ด้วยกันอยู่ ยี่สิบห้า ข้อเป็นช้อยทั้งหมดนะครับสี่ตัวเลือก เริ่มต้นกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ โจทย์ถามว่าจงหาว่ามีจำนวนเต็ม n ทั้งหมดกี่จำนวนซึ่ง n ส่วน หนึ่งพัน นะครับมีค่ามากกว่า พายและมีค่าน้อยกว่า square root สิบ A ตอบ สิบเก้า นะครับ B ตอบ ยี่สิบ C คือ ยี่สิบเอ็ด และ D dog นะครับตอบ ยี่สิบสอง แนวคิดในการทำนะครับเริ่มต้นสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าค่าพายมีค่าประมาณเท่าไหร่ค่า square root สิบมีค่าประมาณเท่าไหร่นะครับแต่เราไม่ต้องรู้ค่าที่เป๊ะๆของมันเนาะรู้แค่ ค่าถึงกี่ตำแหน่งครับเพราะว่าเราต้องเอาพันเข้ามาคูณใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเราต้องรู้คร่าวๆประมาณสักสามตำแหน่ง โอเคเนาะ ค่าพายนะครับสิ่งที่ควรรู้ก็คือจริงๆแล้วมันมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ จริงๆแล้วจะจำว่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ก็ได้นะครับมันเป็นค่าประมาณ ตัวเลขจริงๆแล้วหลักเนี่ยมันคือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง นะครับหกห้าสาม อะไรประมาณนี้ คือเราจำถึงแค่ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอาไปเอา หนึ่งพัน เข้าไปคูณเนี่ยก็คือเราต้องการรู้แค่ว่ามันคือมากกว่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง จุดกว่าๆนะครับ สาม สาม ไม่ใช่ สาม จุด มันคือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า ใช่ไหมครับคูณ หนึ่งพัน ก็กลายเป็น สามหนึ่งสี่หนึ่ง จุดกว่าๆคือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กว่าๆนั่นเองเนาะ พอเอาไปบาวค่าได้นะครับส่วน square root สิบ square root สิบ ตรงนี้เนี่ยเราต้องถอด square root เป็นนะครับ การหาค่าของ square root สิบ เนี่ยหรือ square root ใดๆนะครับมีหลักการง่ายๆก็คือ อันดับแรกเนี่ยเราก็ลองหาก่อนว่าจำนวนอะไรเอ่ยที่เวลายกกำลังสองแล้วมีค่าใกล้เคียงกับสิบแต่น้อยกว่าสิบถูกไหมครับ ใกล้เคียงที่สุดคำตอบก็คือสามถูกไหมครับเพราะสามกำลังสองมีค่าเท่ากับ เก้านะครับสามกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าก็เขียนลงมาเลยก็แปลว่าเลขข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นเลขสาม สามอะไรสักอย่างสามค่าหนึ่งถูกไหมครับ สามกำลังสองได้เก้าก็ทดลงมานะครับกลายเป็นสิบลบเก้าได้เลขหนึ่ง อันดับต่อมานะครับให้เราเติมศูนย์อีกสองตัวนะครับเติมศูนย์อีกสองตัว คือหลักการของการถอด square root เนี่ยเราต้องเราต้องเติมศูนย์แล้วก็ชักศูนย์ลงมาทีละสองตัวนะครับ step ต่อไปนะครับเอาเลขสองเข้าไปคูณ เอาเลขสองเข้าไปคูณนะครับคูณอยู่กับตัวเอ่อตัวข้างบนนะครับ อย่างสองเอ่อสองตรงนี้เนี่ยเอาไปคูณกับเลขสามได้กลายเป็นเลขหกถูกไหมครับ ก็จะได้ว่ากลายเป็นหก เติมกล่องให้มันครับเติม เติมขีดให้มันสองขีดด้านหลังนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยเราควรจะเอาเลขอะไรเข้ามาเติมนะครับต้องเป็นเลขเดียวกันนะ แล้วมีค่าที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับแต่ค่าใกล้เคียงที่สุด คำตอบก็ควรจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็นหกสิบเอ็ดคูณหนึ่งก็กลายเป็นหกสิบเอ็ด เอามาใส่เหมือนเดิมครับจับตั้งลบเลย หนึ่งร้อยลบหกสิบเอ็ดกลายเป็นสามสิบเก้านะครับเติมศูนย์ไปอีกสองตัวนะครับหลักการ step เดิม เอาเลขหนึ่งเข้ามาใส่ครับ สามจุดหนึ่ง นะครับเริ่มออกมาได้ทีละตัวละ สามจุดหนึ่ง เท่าไหร่เอ่ย เหมือนเดิมครับเอาสองเข้าไปคูณสองคูณอยู่กับผลลัพธ์กลายเป็นหกสิบสองนะครับหกสิบสองเติมขีดให้มันที่ท้ายด้านหลังนะครับ ดูว่าหกสิบสอง x คูณอยู่กับค่า x ค่าหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันเป็นจำนวนเต็มนะครับคูณกันเสร็จปุ๊บค่าไหนเอ่ยมีค่าใกล้เคียงกับ สามพันเก้าร้อย มากที่สุด ถ้าเจ็ดจะเกินถูกไหมครับเจ็ด หก สี่ สอง สี่พันสองร้อยเกินถ้าเป็นหกเนี่ยจะพอดีเลย หก สอง หกคูณหกนะครับหก หก สามสิบหก หก สอง สิบสอง สิบห้าทดหนึ่ง หก หก สาม หก สามสิบเจ็ด สาม เจ็ด ห้า หกนะครับ จะมาตั้งลบเหมือนเดิมครับตรงนี้ลบกันได้สี่สิบสี่ตรงนี้ลบกันได้หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เติมศูนย์ สองตัวนะครับแล้วก็จับเลขหกขึ้นมาตั้งข้างบน สามจุดหนึ่งหก ได้มาสองตำแหน่งละ เอาอีกสักอีกสักตำแหน่งหนึ่งก็ได้เนาะนะครับอีกสักตำแหน่งหนึ่งก็น่าจะพอดีละ พี่มาเขียนฝั่งนี้บ้างดีกว่า เอาสองเข้ามาคูณครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็นหกร้อย สามสิบสองถูกไหมครับหกร้อยสามสิบสอง เติมขีดให้มันขีดหนึ่งนะครับคูณอยู่กับขีดสักก้อนหนึ่ง ค่าอะไรเอ่ยที่เอามาเติมตรงนี้แล้วค่ามีค่าน้อยกว่า หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ คำตอบก็กลายเป็นเลข เลขสองนั่นเองเนาะนะครับ ก็คูณกันออกมากลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆเนาะนะครับสองคูณสองกลายเป็นเลขสี่นะครับ สี่สิบสี่ หก หนึ่ง สอง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ก็ประมาณนี้นะครับหรืออยากทำต่ออีกนิดนึงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเอาแค่นี้ก็พอนะครับเพราะเรา ไม่ต้องการค่าเป๊ะนะครับเราต้องการรู้แค่สามตำแหน่งก็พอ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราจะได้ออกมาแล้วว่า จากโจทย์ของเราคือ n ส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับมีค่าอยู่ระหว่างอะไรเอ่ยอยู่ระหว่างค่าพายกับค่า square root สิบ ค่าพายของเรามีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง ห้า ละกันนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง น้อยกว่า n ส่วน หนึ่งพัน นะครับ น้อยกว่า สามจุดหนึ่งหกสอง บางอย่าง เอา หนึ่งพัน คูณตลอดนะครับคูณกันได้โดยที่ไม่ต้องกลับเครื่องหมายเพราะว่าเป็นค่าบวกนะครับ หนึ่งพัน คูณตลอดก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายมือก็กลายเป็น สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งจุด ห้าจุดหก นะครับประมาณประมาณเป็นจุดหกละกันเนาะนะครับจริงๆเราไม่ต้องการเลขตรงนี้เป๊ะๆน้อยกว่า n และน้อยกว่าฝั่งขวามือครับมันคือ สาม หนึ่ง หก สอง จุดกว่าๆ เพราะฉะนั้นนะครับค่า n ของเราเนี่ยมันต้องอยู่ระหว่างค่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหก กับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดกว่าๆแสดงว่า n เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มตัวที่มากตัวที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้คืออะไรครับคือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง ตัวที่น้อยที่สุดตัวเอาใหม่ ตัวที่มาก ตัวที่มากที่สุดที่เป็นไปได้คือ สามพันหนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ หกสิบสอง นั่นเองเนาะเพราะว่ามีค่าน้อยกว่า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดกว่าๆนะครับ ถามว่า n ตรงนี้มีหมดอยู่กี่ตัวนะครับก็ไล่ไป สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไปจนถึง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับหรือเราจับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง จับตั้งลบกันบวกหนึ่ง ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ลบ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบ บวกหนึ่ง ตอบ ยี่สิบเอ็ด จำนวนนะครับ แสดงว่ามี n เป็นจำนวนเต็ม ที่สอดคล้อง อยู่ ยี่สิบเอ็ด จำนวนนะครับ ตอบเท่านี้เลย ซึ่งตรงกับช้อยข้อ ช้อยข้อ C cat พอดีเลยนะครับโอเค สรุปแนวคิดอีกครั้งนะครับสำหรับการทำโจทย์ข้อนี้โจทย์กำหนดให้ n ส่วน หนึ่งพัน เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่างค่า pi กับค่า square root สิบแปลว่าข้อหนึ่งคือเราต้องรู้ค่า pi root ถึงสามตำแหน่งนะครับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ก็ได้หรือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้าสาม ก็ได้เหมือนกัน แต่เราแค่สามตำแหน่งคือเรารู้แค่ว่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง กว่าๆก็พอแล้วนะครับ ค่า square root สิบเราต้องถอด root เป็นนะครับ square root สิบเนี่ยเวลาถอดใช่ไหมครับเราก็ดูว่าเลขอะไรเอ่ย step หนึ่งนะเลขอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบนะครับเลขนั้นคือสาม สามกำลังสองกลายเป็นเก้านะครับจับมาตั้งลบกันกลายเป็นเลขหนึ่งเติมศูนย์ให้มันทีละสองตัวนะครับ ก็กลายเป็นหนึ่งร้อย เอาเลขสองเข้ามาคูณครับสองคูณอยู่กับผลลัพธ์สองคูณสามได้หก หกเติมขีดให้มันขีดบนกับขีดล่างนะครับคือต้องเป็นเลขเดียวกันเลขจำนวนเต็มเดียวกัน หกอะไรสักอย่างคูณอยู่กับอะไรสักอย่างนะครับตัวนั้นคูณกันต้องมีค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองเนาะมีค่าใกล้เคียงที่สุดด้วยหกสิบเอ็ดคูณหนึ่งกลายเป็นหกสิบเอ็ดนะครับถ้าหก สองคูณสองตัวนี้มันกลายเป็นหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกินแล้วเห็นไหมครับเพราะนั้นตัวนี้ต้องเป็นเลขหนึ่ง ก็จะได้ว่ากลายเป็นหนึ่งร้อยลบหกสิบเอ็ดนะครับเอาเลขหนึ่งมาใส่ข้างบนด้วย ลบกันได้กลายเป็นสามสิบเก้าเติมศูนย์ให้มันสองตัวนะครับเอาเลขสองเข้าไปคูณ step เดิมเลยกลายเป็นสองคูณสามสิบเอ็ดกลายเป็นหกสิบสองเติมขีดเติมขีดจับคูณนะครับ หกสิบสองอะไรบางอย่างคูณอยู่กับอะไรบางอย่างตัวเดิมนะครับและมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามพันเก้าร้อย นะครับเลขนั้นคือเลขหกนั่นเอง หกร้อยยี่สิบหกคูณหกก็กลายเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับเอาเติมมาเข้ามาใส่นะครับจับตั้งลบปุ๊บ กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อย่าลืมเอาเลขหกเข้ามาใส่นะครับเหมือนเดิม step เดิมนะครับเอาเลขสองเข้ามาคูณกลายเป็นหกร้อยสามสิบสองนะครับเติมขีดเติมขีดให้มันเติมจับคูณนะครับตัวเลขที่เอามาแทนได้คือเลขสองพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็กลายเป็น สามจุดหนึ่งหกสอง บางอย่าง รู้แค่สามตำแหน่งก็พอนะครับเพราะว่า n เป็นจำนวนเต็ม ก็แสดงว่า n ส่วน หนึ่งพัน เนี่ยต้องอยู่ระหว่าง สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง ไปเรื่อยๆน้อยกว่า สามจุดหนึ่งหกสอง ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเอา หนึ่งพัน เข้าไปคูณแปลว่า n ต้องอยู่ระหว่าง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหก กับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดกว่าๆเนื่องจาก n เป็นจำนวนเต็มนะครับ n ก็ต้องมีค่าที่น้อยที่สุดคือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง และค่ามากสุดคือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เพราะนั้นก็จะมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด จำนวนนะครับที่สอดคล้องนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย